กรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวโอเคครับวันนี้มาอยู่ที่ย่านอโศกนะก็หลายๆคนก็คงทราบกันดีว่าย่านนี้เขาเริ่มมีการทำทางเท้าใหม่นะครับ แล้วก็เอาจัดระเบียบสายไฟฟ้านะครับก็ทั่วทั้งบริเวณไปจนถึงคลองแสนแสบเลยนะ แต่เท่าที่สังเกตก็คือ ฝั่งนี้เนี่ยยังไม่ได้เริ่มทำเท่าไหร่นะอันนี้ก็จะเป็นทางเท้าของเดิมอยู่นะ เดี๋ยวก็อาจจะเห็นภาพ before after เนาะ แต่เห็นคำนี้ทำในแถวโซนสำนักงานที่อยู่ลึกๆลงไปอะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาก็มาถ่ายติดตามมาเนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คง อาจจะได้มาเรื่อยๆ ก็คงมาถ่ายฝากกันนะ อันนี้ก็รื้อพื้นเก่าไปแล้วครับเพื่อเตรียมทำทางเท้าใหม่นะ ถือว่าโล่งเลยนะ ฝั่งนู้นนี่เดี๋ยวอาจจะต้องมาดูคลิปหน้านะว่าจะเป็นยังไงครับแต่ว่าแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็สภาพยังไม่ต่างกันเนาะ สายไฟก็เหมือนกับสายสื่อสารเอาออกหมดแล้วครับเหลือแค่ เสาไฟกับสายไฟธรรมดาเนาะก็ดูสะอาดตาขึ้นมากครับแต่ว่า ถ้าให้สุดกว่านี้ก็ต้องเอาลงดินไปเลยเนาะ นี่ครับก็มองเห็นรถไฟฟ้าครับมุมนี้ถือว่าเป็นมุมแลนด์มาร์คสำหรับ ชาวต่างชาติบริเวณกรุงเทพครับ โอเคไปกันต่อ ถือว่ายาวเนาะ คิดว่าทำมันจะถึงมสวเลยฮะแล้วก็ คอแสบๆนะเท่าที่อ่านป้ายมา ตอนปูทางเท้าจะได้รับความไม่สะดวกในการเดินนิดนึงนะแต่ว่าก็เพื่อ ทางเท้าคุณภาพสูงอะ ก็อยู่ตรงข้ามเทอร์มินอลอโศกครับก็มีการทำโครงการอะไรไม่รู้อยู่ข้างๆนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นผู้ระบบระบายน้ำมั้งฮะ เหมือนกับส่วนที่ปูใหม่แล้วอาจจะอยู่ในในเลยครับข้างนอกนี่ ยังไม่ยังก็น่าจะต้องรออีกต่อไปเนาะ นี่ครับจะมีร่องรอยของเก่าอยู่นะสีแดงๆอย่างเงี้ยฮะ จะเป็นโมเดลแบบสุขุมวิทสีลมสยามพวกนี้ครับทางเท้าที่เขาจะปรับอะเนาะ ก็เรียกได้ว่าทางกรุงเทพเขาค่อยๆทำเรื่อยๆนะ อย่างน้อยก็ให้มันครบย่านหรูของเมือง ก็เป็นใช้ได้ครับ ส่วนย่านชานเมืองหรือให้ทั่วทั่วเมืองนี่แบบโคตรยากเลย นี่ครับก็มีรถ ตักดินอะไรมาทำแล้วนะ ครับจะเริ่มสังเกตได้ว่าต้องมีทางเบี่ยงออกไปเดินบนถนนแล้วนะ เรียกได้ว่าพอยิ่งเข้ามาลึกเนี่ยก็เห็นการก่อสร้างที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนขึ้นอีกระดับหนึ่ง ก็มีป้ายติดเป็นฝั่งตรงข้ามเป็นระยะๆนะว่าเขาจะทำทางเท้าอะฮะ ตรงบริเวณสยามสมาคมตรงนั้นน่ะ อ๋อเราเดินในนี้ได้ยังไม่ต้องเบี่ยง ถ้าถ้าผมไปเดินฝั่งนู้นน่ะจะเห็นแล้วนะว่า เริ่มเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้า เพราะฝั่งนี้ยังทำอยู่เลยเริ่มมีการเอาไม้คอนกรีตอะไรมาแล้ว นี่เห็นแววแล้วครับนี่ทางเท้าใหม่ ฝั่งนู้นก็ เหมือนเขาเริ่มทำฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ไงไม่รู้นะฝั่งนู้นดู สวยแล้วอะ แต่ฝั่งนี้ค่อยๆมานะ นี่ครับเราสามารถใช้ทางเดินเอกชนชั่วคราวไปก่อนได้นะ ระหว่างระหว่างทางเท้าใหม่กำลังทำอยู่นะ ก็เริ่มไปเรื่อยๆนะ บริเวณตรงข้ามสยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ ก็เอกชนก็ดีเนาะเปิดทางเท้า ส่วนตัวให้เราได้หยิบยืมใช้ไปก่อนนะ โอ้มามามาจุดนี้นี่ เหมือนเขาทำจากในออกนอกจริงๆเลยนะ นี่ครับคนงานอะไรก็ทำเรื่อยๆนะ ก็จะมีกลวยกั้นเอาไว้นะให้เราพอเดินได้ครับ ไปเรื่อยๆโอเคครับก็เนี่ยส่วนที่เสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามาได้นะ เป็นทางเท้าเกตในเมืองนะก็เรียกได้ว่าให้ความหรูหราครับ ดีนะครับชาวต่างชาติมาเยอะ
ได้ไหมนะ
ทางเท้าก็ควรมีคุณภาพสูงตามไปด้วยนะ ก็ปีหกเก้านี้น่าจะเสร็จครับก็ถนนอโศกถึงมสวก็เอาจริงๆก็นิดเดียวเนาะ นี่ครับก็ผมพยายามให้ดูฝั่งนู้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวค่อยไปเดินเต็มในคลิปหน้านะครับผม เพราะตอนนี้เวลามีจำกัด แต่ว่าทางเท้าก็ปูไป เยอะกว่านะทางนี้นี่ยังโล่งเตียงอยู่เลยแล้วก็เอาอุปกรณ์มาเตรียมไว้ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกัน โอเคครับขออนุญาตตัดมาไกลหน่อยนะที่ตลาดสุขตาข้างมสวประสานมิตรเลยนะเพราะว่า เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ สภาพทางเท้า เท้าเรื่อยมาจนถึงตรงนี้อ่ะก็ไม่ได้ต่างอะไรจากให้ดูตอนต้นคลิปอ่ะเนาะเพราะว่า มันก็จะเป็นแบบเป็นการ รื้อพื้นออกมาอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็ทำ ฟุตบาทข้างถนนให้ตรงนี้ในโซนนี้ครับให้ออกมาแข็งแรงมากขึ้น ส่วนทางเท้าที่ยังไม่ได้ปูครับส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะเสร็จมากกว่าฝั่งนี้นะแต่ก็ยังไม่เสร็จครับก็จะเรียกว่าจะคล้ายๆกันในช่วงกลางถนนนะฮะเท่าที่ผมเช็คมา ผมก็เลยขอตัดมาตรงนี้เลยนะเพราะว่าระหว่างทางเดินช่วงนั้นก็มี ซอยย่อยที่ต้องข้ามถนนเยอะครับแล้วก็คนก็เยอะด้วยนะ ขอขอตัดมานิดนึงนะเดี๋ยวเราเดินไปถึงคลองแสนแสบเลยตรงนี้ นี่ครับก็มาก็เห็นส่วนที่เสร็จแล้วพอดีนะ นี่เริ่มเห็นแววความสวยงามนะ อุปกรณ์ก่อสร้างอะไรก็ต้องระวังเนาะ แต่เดินฝั่งนู้นน่ะจะสะดวกกว่าเพราะมันเสร็จมากกว่าฝั่งนี้ไง สายไฟฮะ อันนี้ก็จะเป็นอันเดิมอยู่นะ โอเคครับเรามาถึงแล้วนะสำหรับมสวประสานมิตรศรีนครินทรวิโรฒครับ นี่เลย ดูแล้วก็คิดถึงเนาะ เคยใช้เวลา อยู่ที่นี่นานอยู่นะสำหรับผมอะ นี่ครับก็เป็นทางเข้าไปยังมหาลัยนะแล้วก็มีป้ายมหาลัยตั้งอย่างโดดเด่นตรงนี้เลยครับศรีนครินทรวิโรฒ University พร้อมวินมอเตอร์ไซค์ครับให้บริการ และตรงนี้ครับก็จะเห็นทางเท้า อันนี้ก็เสร็จแล้วอันนี้เนี่ยครับเห็นว่าเสร็จจริงๆนะตรงเนี้ย มันดูสวยเลยครับเดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดเล็กน้อย แล้วก็มีทางม้าลายข้างๆนะ อ๋อผมว่านะว่าต้องเสร็จตรงส่วนข้างในมากกว่านะ นี่ครับดูดูดูความสวยงามอะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งทั้งเส้นแล้วนะ สับทางเท้าอโศกครับ หรืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งของถนนรัชดาภิเษกนะแล้วแต่จะเรียกครับบางคนเรียกถนนอโศกมนตรีก็ได้นะ โอเคครับเราเน้นดูฝั่งนี้ได้แล้วเพราะว่าฝั่งนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากฝั่งนู้นแล้วนะ ไปเรื่อยๆครับ ก็มีเบลบ็อกซ์สำหรับ คนพิการทางสายตาตาบอดด้วยนะ แต่ก็ต้องปรับให้มันลื่น smooth ลงมาต่อไปนะ อย่างว่าทำงานจะต้องทำอีกเยอะ ก็หวังว่าจะใช้ได้นานๆไม่ต้องรื้อมาปูทำใหม่อะไรเนาะ อุตส่าห์เสียเงินทำขนาดนี้แล้วอะ นี่ครับเราใกล้มาถึงจุดสิ้นสุดโครงการแล้วนะ เสียงบีบเตเตเบรกอะไรก็บ่อยนะ ตามภาษาความวุ่นวายของเมืองกรุง โอ้ยมุมนี้กว้างอยู่นะทางเท้าตรงนี้ อันนี้ก็สามารถเข้าไปยังมสวได้อีกทางหนึ่งครับ นี่เราเห็นป้ายโครงการแล้วนะ ทางม้าลายก็มีทางลาดสำหรับวีลแชร์มาด้วยนะอันนี้เป็นของเก่าเดี๋ยวเราดูของใหม่ครับของใหม่ที่ปรับเสร็จแล้วก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย และนี่ครับ จัดซ่อมผิวจราจรและทางเท้าถนนอโศกมนตรีช่วงจากถนนสุขุมวิทถึงสะพานข้ามคลองแสนแสบ สิ้นสุดสัญญา ยี่สิบสอง มีนานะก็ต้องเร่งนะครับผมอีกเดือนหนึ่ง ก็ตรงนู้นนะเนาะคือก็ปรับแค่นี้ แต่ก็ถือว่า ว่าก็แค่นี้ก็น่าจะพอมั้งเพราะว่าในเมืองก็จะ อันนี้คือโซนในเมืองสุดๆแล้วครับ แถวนั้นก็อันเก่าแล้วจะพอใช้ได้อยู่ อาจจะสายนิดนึงนะผมจะพยายามให้ดูสองฝั่งนะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเดินเต็มๆเลยนะ นี่ครับก็น่าจะสู่ตรงนี้ครับแล้วก็เบี่ยงขึ้นสะพานข้ามคลองแสนแสบต่อไปครับ โอเคครับก็หมดละ กับทางเท้า อโศกนะที่นำมา อัปเดตในวันนี้ครับ นี่ครับก็จะลาดสุดตรงนี้เลย ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วย